สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชยาคำหอมค่ะ
ดิฉันนางสาวพันธิดาถาวรวงศ์ค่ะ
วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักเกี่ยวกับจุดเด่นของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคม ซึ่งเป็น Soft Power ของโรงเรียนเรากันค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการจักรพงษ์ใจปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ทาวิทยาคม ซึ่งวันนี้ท่านจะได้มาอธิบายเกี่ยวกับ Soft Power ของโรงเรียนเรากันค่ะ
ถ้าพูดถึง Soft Power ที่เป็นแรงดึงดูดให้รู้จักกับโรงเรียนแม่ทาวิทยาคม ก็คงต้องเป็น Soft Power ด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมือง โดยทางโรงเรียนนั้นได้มีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ด้านนี้นะครับ เข้าไปยังกลุ่มสาระต่างๆ ในรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งมีการส่งเสริมผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และผู้เรียนก็มีความสามารถด้านนี้อย่างชัดเจนนะครับ สามารถที่จะเข้าประกวดแข่งขันได้รับรางวัลในระดับต่างๆ มากมาย และที่สำคัญเรายังมีการอนุเคราะห์เผยแพร่ไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ขอความร่วมมือมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลต่างๆ หรือกิจกรรมสำคัญนะครับ ก็จะรับการประสานงานมา ทางโรงเรียนก็จะส่งนักเรียนครับเข้าไปร่วมในการแสดงต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยินดีอย่างยิ่งที่โรงเรียนได้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ Soft Power ด้านนี้ทางโรงเรียนก็จะสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดนะครับ ส่งต่อกันเป็นรุ่นๆ ให้เป็น Soft Power ที่สำคัญของโรงเรียนแม่ทาในอนาคตต่อไป สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่ดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมืองของเราเป็น Soft Power คะ
การที่โรงเรียนของเรามีความโดดเด่นในด้านดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมือง ซึ่งจัดว่าเป็น Soft Power ของทางโรงเรียน ก็ทำให้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและความเป็นล้านนาของเรา ที่สามารถช่วยอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะในด้านนี้ให้กับคนทั่วไปได้ และยังสามารถสร้างรายได้จากการออกการแสดงในสถานที่ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ
คุณครูดวงแก้วคะ คุณครูดวงแก้วส่งเสริมดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง สู่ Soft Power โรงเรียนอย่างไรคะ
ค่ะกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริม Soft Power ดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมือง ทางกลุ่มสาระศิลปะของโรงเรียนเรานะคะ ได้ส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง จนเป็นจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน โดยเราได้มีการจัดการบูรณาการการเรียนการสอนตามมาตรฐานการเรียนรู้ ในรายวิชาพื้นฐานสู่การปฏิบัติจริงนะคะ ทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์โดยใช้ดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือ เป็นแนวทางในการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้การเรียนการสอน ให้มีการจัด รายวิชาเพิ่มเติมในด้านดนตรี และก็นาฏศิลป์พื้นเมือง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ เช่น วงเครื่องสายล้านนาเป็นต้นนะคะ ได้จัดกิจกรรมชุมนุมเกี่ยวกับดนตรีล้านนา และนาฏศิลป์ล้านนา ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจค่ะ
น้องๆ รู้จัก Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมไหมคะ
รู้จักค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีเครื่องดนตรีไทย การแสดงค่ะ การฟ้อนรำค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ น้องรู้จัก Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมไหมคะ
รู้จักครับ
มีอะไรบ้างคะ
รำฟ้อนฮอบกับกองสะบัดชัยครับ
ถูกต้องค่ะ น้องรู้จัก Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมไหมคะ
รู้จักค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีฟ้อนตีการ มีกลองสะบัดชัย แล้วก็ดนตรีไทยค่ะ
ถูกต้อง จากที่เคยเป็นประธานนักเรียนมารู้จัก Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมไหมคะ
ครับถ้าให้พี่พูดถึงเรื่องของ Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมนะครับสำหรับพี่พี่ก็คงนึกถึงการแสดงดนตรีไทย แล้วก็เป็นการแสดงของชุดนาฏศิลป์ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าพี่เข้ามาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่สมัยม.1 แล้วครับก็ ได้แล้วก็จะได้เห็นชุดการแสดงครับนันไอยาวนานมาครับ โดยที่ก็ทางทีมนาฏศิลป์ก็เป็นคนคิดขึ้นมาครับ ก็เป็นสิ่งที่พี่ติดตาแล้วก็ติดใจเกี่ยวกับเรื่องของที่นี่ครับก็คิดว่าน่าจะเป็น Soft Power ของโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ จากที่ได้รู้จัก Soft Power ของโรงเรียนแม่ทาวิทยาคมไปแล้ว นั่นก็คือดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมืองที่มีความเป็นล้านนา
หากผู้ใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาได้ที่โรงเรียนแม่ทาค่ะสำหรับวันนี้
ขอ
ขอขอบคุณค่ะ